ร้านที่เราตั้งใจจะมาวันนี้นะคะ คือร้าน OSULLOC นะคะ สวยมากค่ะทุกคนมันเป็นร้านชาเขียวในตำนานของเกาหลีเลยนะคะ เมื่อก่อนเอชอบไปทานสาขาที่คังนัมมากๆ แต่ว่ามันเจ๊งไปแล้ว ร้านคือสวยใหญ่โตอลังการมากที่สุด มีหลายสาขาแต่ละสาขาเนี่ยรูปแบบของร้านจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ สาขานี้จะตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟอันกุกนะคะ น่าจะเป็นสาขาที่เอเรียกว่า the best สวยที่สุดทุกคนลองดูว่าสวยขนาดไหน บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ของเกาหลีที่จะพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ใครที่เป็นแบบว่ามัทฉะ lover green tea lover ที่นี่ก็คือสรวงสวรรค์นะจ๊ะ จากเกาหลีก็เป็น OSULLOC เดี๋ยวเราไปนั่ง outdoor กันดีกว่าค่ะ outdoor ก็คือวิวสวยเลิศเลอนะคะ